เรื่องจริงผ่านจอ
เพิ่นก็ มีแต่ให้ ให้ในสิ่งที่ดีที่งดที่งาม ให้ศีลให้ธรรม
จะประทับใจ การให้พรของท่าน ท่านจะไม่ได้สวดแค่อายุวัณโณสุขังพลังท่านจะให้พรแล้วก็อวยพรต่ออีก
ยาว ยาวเลย
ค่อนข้างยาว
นี่คือเสียงความศรัทธาและความประทับใจของชาวบ้านกกส้มโฮง หลังรู้ข่าวการจากไปอย่างกระทันหันของหลวงตาติ่งหรือพระครูประสาทสังทอง ระหว่างออกรับบิณฑบาตตามปกติกับลูกศิษย์คู่ใจ ซึ่งหลักฐานส่วนหนึ่งถูกบันทึกได้จากกล้องหน้ารถคันนี้ครับ
ก็วันนั้นกำลังจะไปใส่บาตรท่านครับ แต่กำลังจะไปก็ขับรถเลยท่านไป แล้วก็ไปซื้อไปจอดซื้อกับข้าว ตอนที่เลยท่านไปก็ยังเห็นท่านรับบาตรครั้งสุดท้ายอยู่ กล้องหน้ารถก็บันทึกไว้ได้ แล้วก็ พอเลยท่านไปก็เห็นรถคู่กรณีครับ ก็สวนทางกับผม รถก็เริ่มกินเลนมาทางผมนิดหน่อยแล้วตอนนั้นพอสวนไปอีกไม่กี่วินาทีก็เกิดเหตุขึ้น
ประมาณหกโมงออกจากวัด ออกจากกุฏิว่าง่ายออกมาก็มามาลงจาก กินนารีห้าซอยกินนารีห้า แล้วก็เพิ่นก็ย่างมาเรื่อยๆผมก็ ผมก็ติดตามเพิ่นมาตลอด แล้วก็ย่างมาตรงนี้ก็เพิ่นก็ใส่มีสี่คนมาใส่บาตร ใส่แล้วก็ เพิ่นก็ให้พร ผมก็จกเอาขนมในบาตรเพิ่นนั่นล่ะเอาใส่ย่าม พอดีมันเต็มย่ามผมก็ว่าจะไปใส่รถ เอาไปใส่รถแล้วแล้วก็ยังบ่หอดรถเลยพอนี้รถ คันที่เกิดเหตุนะมันมาแห้ง ที่ก่อเหตุนะมันมาเร็วผมก็เลยหลีก ถ้าผมบ่หลีกก็ตายมื้อน่ะ เพราะมันเสียดเสียดอะไรมื้อน่ะแบบ แป๊บเดียว ส้นหลวงพ่อปั้ง ปิวขึ้นไปสอง ห้อยสองสามเมตรพู้นแล้ว แล้วก็ปิวแล้วก็บาดเจ็บ ตั้งไกลนึงก็ตกใส่รถอีกหลวงพ่อตกใส่รถแล้วจังตกลงพื้น
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยชีวิตหลวงตาติ่งอย่างเร่งด่วน แต่ก็ไร้ปาฏิหาริย์ หลวงตาติ่งจากไปอย่างน่าเศร้าสลดใจ ส่วนผู้ประสบเหตุทั้งหมดถูกช่วยเหลือและส่งตัวไปรักษาต่อไป สาเหตุของอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากอะไร ผู้ก่อเหตุรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและพร้อมให้ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดด้วยครับ
อุบัติเหตุวันที่ สิบหก พฤศจิกาพฤศจิกายนนะครับ เหตุเกิดเวลาประมาณ ศูนย์หกสองศูนย์ ครับเมื่อได้รับแจ้งผมผมก็ไปดูที่เกิดเหตุ ไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็จากดูจาก กล้องวงจรปิด และ ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ น่าจะเกิดจากหนึ่งขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดสอง เมาแล้วขับนะครับซึ่ง วัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับผม
หลวงตาติ่งต้องมามรณภาพจากน้ำมือของคนเมาแล้วขับขณะออกรับบิณฑบาตอยู่บนถนนรัฐบำรุงตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ซึ่งระหว่างทางยังมีญาติโยมรอใส่บาตรอยู่ด้วย ก่อนจะรู้ว่าหลวงตาติ่งถูกรถชนจนมรณภาพและมีผู้บาดเจ็บอีกสี่รายประวัติที่รู้มาของหลวงตาติ่งคือจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์สงตระหลุงสามัคคีธรรมมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว และจะเดินรับบิณฑบาตทุกวันเป็นพระปฏิบัติดีจึงเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านในละแวกนั้น
ก็ระหว่างที่รอแพทย์เวรแล้วก็ ร้อยเวรนะครับมาชันสูตรก็มีชาวบ้านนะครับเป็นสองแม่ลูกครับ มาขอให้ทางเราเปิดผ้าครับเพื่อจะก้มกราบหลวงตาครับ ก็ช่วงระหว่างนั้นก็มีชาวบ้านมาเยอะพอสมควรครับเพราะว่าหลวงตาก็เป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านละแวกนั้นครับ
เพิ่นมีแต่ให้นะ เพิ่นให้ทุกอย่างที่แม่ออกไม่ยังมาใส่มันก็ให้คืนน่ะนะ ครับ ครับเอาแต่พ่อสันเพื่อมันสันเธอเดียว
สลดใจเหมือนกันนะฮะก็ ตั้งแต่เห็นก็ช็อกครับ ก็หวังให้ให้ท่านยังไม่ไม่มรณะแต่ว่า ตอนที่กู้ภัยมาถึงเขาก็พยายามปั๊มหัวใจ ก็เกือบจะมีมีลุ้นมาแป๊บหนึ่งก็คือเหมือน เหมือนชีพจรกลับมาครั้งหนึ่ง แล้วก็สักพักก็ค่อยๆหายไป เป็นห่วงกับ ญาติโยมที่ใส่บาตรอีกสองคนด้วยก็ไม่รู้ว่าอาการหนักแค่ไหนตอนนี้
ผลกระทบต่อเนื่องจากคนเมาแล้วขับมันก็เกิดขึ้นทั้งทางกายและทางใจ หนึ่งในผู้บาดเจ็บคนนี้ต้องใช้เวลารักษาและเยียวยาหลังเธอรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดขณะนั่งรับพรจากหลวงตาติ่ง ที่ผ่านมาเธอมักจะใส่บาตรอยู่เป็นประจำนี่คงเป็นคราวเคราะห์ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับเธอจนต้องจดจำไปอีกนาน และถ้าบุญที่เธอทำทุกวันนี้หากสามารถแลกได้เธออยากให้ผู้ขับขี่ทุกคนหยุดพฤติกรรมเมาแล้วขับขับรถโดยประมาทและเห็นคุณค่าการมีชีวิตอยู่ของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันสักที
พอก้มรับพรก็บ่รู้ว่ามาตอนใดรถนะก็เห็นมองแต่เท้าหลวงพ่อเนาะเวลาใส่บาตรก็ ก็ รับพรเพิ่นก็ จักซนมาตอนใดหนูก็เห็นคือว่ามันดับไปเลยนะ
เรื่องจริงผ่านจอ